สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะเราก็กำลังเดินทางไป
สวัสดีค่ะ
ที่
บ้านม่วงมาซื้อข้าวสาร
บ้านม่วงนะเราตั้งใจมาซื้อข้าวสารใน เอฟซีหลัง
ข้าวสารเราหมด
หลังจากเราจัดเอ่อจัดบ้านจัดอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ก็ยังไม่เรียบร้อยหรอก <laughs> ยัง
ในกันไหน
โอ้อันนี้คือปลาเห็ดบ่ที่ไปหาเห็ดกันบ่โอ้มาไกลมากเลยเลยพี่น้องเอ้ยนี่ตรงตรงนี้ได้ยังคือมาหาเห็ดตรงบ้านม่วงเลยนะเอฟซี
ไม่ได้สักดอก
นี่นะขับรถมาเกือบสิบกิโลไปหาเห็ด นะครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปบ้านม่วงเนาะ นะเพื่อที่จะไปซื้อข้าวสาร แล้วก็ซื้อพวกข้าวของเครื่องใช้ที่เราจำเป็นหรืออันสิ่งไหนที่เราขาดไปเนาะเราก็จะไปซื้อใน เอฟ ซี ทุกท่านเมื่อกี้เราก็สั่งหินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหินภูเขาใน เอฟ ซี หินแบบ ขาวๆแบบที่เขาใช้โรยตรงหน้าบ้านอ่ะนะ
ไม่ใช่แล้วแบบป้าฉันจำผิดยังไม่ถึงเลยตรงที่ฉันหาเห็ดอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปซื้อข้าวสารนะฮะทุกท่านนะครับ ข้าวสารหมดพอดีนะฮะก็เลย มาวันนี้ไหนๆก็มาแล้วก็เลยมาทำธุระเลยนะ แล้วก็จะเข้าธนาคาร
นี่นี่นี่ที่ฉันไปหาเห็ดนะนี่
โอ้โหมาหาเห็ดถึงบ้านม่วงนะพี่น้องเอ้ย สิบกว่ากิโล นะครับ
แต่มันไม่ได้เห็ดนะป้าเห็ดมันยังไม่ออก
ตอนนี้เราก็ใกล้จะมาถึง สถานที่ซื้อข้าวสารแล้วนะเอฟซี
ป้าเสียนตะพังโลนได้กันนุฮีได้ธนาคาร
เดี๋ยวเราจะไปธนาคารด้วยนะหลังจากโอนเงินเข้าบัญชีฝากประจำแล้วมันไม่เข้าเนาะ
เงินไม่เห็น
เออผมโอนเงินฝากประจำนะ เอฟ ซี ทุกท่านโอนเงินเข้าบัญชีฝากประจำนี่เราสั่งหินเมื่อกี้เนี่ยเราสั่งร้านนี้แหละ
ไม่ใช่
ร้านนี้แม่ปุ้ยบอกนะ
แล้วร้านสีทำเออร้านนี้แหละ
ใช่ เนี่ยร้านนี้แหละที่เราสั่งหินเราโทรสั่งเมื่อกี้นี่ เขายังไม่มาส่งเดี๋ยวขากลับเราเราแวะ
ใจไม่ดีเงินไม่เข้า
เดี๋ยวเราจะเข้าธนาคารด้วยนะวันนี้ทุกท่านนะ บ้านจำปาดงสี่สิบกิโลมันไกลจังเลย เอาบ้านดุงเนาะ ไม่ใช่จำปาดง
บ้านดุงที่เธอจะไปคำตะกร้านะไปทางนั้นแหละไปทางนี้แหละแล้วก็ถึงคำตะกร้าเลยเขาบอก
ตอนนี้เราก็กำลังเดินอ่ะ ยังไม่ถึงอีกบ่
โอ้ยอีตั้งนานนู่นไฟแดงนู่นอู้ละเมอแล้ว
เหรอ เรามาครั้งเดียวก็เลยจำโอ้หมูกระทะร้านหมูกระทะ
พี่น้องเอ๋ย
นี่นี่นี่ร้านหมูกระทะอยู่ตรงนี้
น่าสงสารนะป้าเนาะ
โอ้โห เอฟ ซี ผ่านร้านหมูกระทะเราเห็นแล้ว
ก็เธอจะกินไง
คาหลังเรารู้แล้วร้านหมูกระทะเดี๋ยวขากลับเราแวะดูว่ามันนั่งกินหรือเปล่าว่ามัน
โอ้ยใครจะเปิดหมูกระทะแต่บ่ายนี่
มันบุฟเฟ่ ไอเราดูไว้ก่อนเผื่อเผื่อรอบหน้าเราไปกิน โอ้รู้แล้ว เอฟ ซี ร้านหมูกระทะอยู่ทางนี้นะ
ไฟแดงนี่แล้วก็เลี้ยวเข้าไปนู่นแต่ร้านข้าวสารอยู่ไหนเราก็ถามหาเอาแล้ว
มาซื้อข้าวสารได้พี่น้อง โอเคทุกท่านนะขออนุญาตลงคลิปก่อนนะ เดี๋ยวไปหาธนาคารแล้วก็ ไปร้านข้าวสารแล้วก็ไปซื้อวัสดุอะไรต่างๆนะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับทุกท่านสวัสดีครับผม